แม่มันเป็นเป็ดอะหลายคนจะส่งข้อความมาแม่คืออยากได้กิ่งพันธุ์แม่อยากซื้อผลไม้สตรอเบอรี่หน่อยอยากซื้อ สวัสดีนะคะ YouTube สร้างรายได้กับแม่วันนี้มาแปลกๆเนาะแม่มีอาชีพหลักเป็นยูทูบเบอร์นะเพื่อนเพื่อนท่านเพื่อเพื่อนเพื่อนท่านไหนอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็แม่ก็คือมีต่อยอดสอนทำ YouTube ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่า private ส่วนตัวแล้วก็แบบรายกลุ่มเนาะทีนี้เนาะวันนี้จะมาแจกเครื่องมือในการทำมาหากินหรือเป็นเครื่องมือจับปลาให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของขแมเนาะเพราะว่าขแมได้รับข้อความหลังบ้านคือเป็นอะไรที่แบบเยอะมากเนาะก็คือเพื่อนๆก็อยากทำ YouTube นะแต่ทีเนี้ยเนาะแม่จะตอบรายคนมันมันเยอะนะ <laughs> มันก็เลยต้องต้องเปิดคลาสเป็นรอบๆไปอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ นอกจากการเปิดคลาสสอนที่แบบ ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวแม่จะทำเป็น playlist อีก playlist หนึ่งเพิ่มเข้ามาในช่อง YouTube ของแม่ด้วยเนาะจริงๆอ่ะแม่มีช่องสอนทำ YouTube แยกต่างหากนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปอัปเดตก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะจับให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน มาอยู่ในช่องหลัก Kamerr inter เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ทำเป็น playlist ให้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแม่ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้เนาะก็จะมาแชร์เส้นทางการทำ YouTube แล้วก็เทคนิคในการเพิ่มยอด sub ยอดวิวเนาะแล้วก็เทคนิคในการเติมพลังยังไงไม่ให้หมดเวลาเราทำ YouTube อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่นะเวลาเราทำ YouTube ไปได้สักพักเนาะถ้าเราไม่นิ่งพอถ้าเราดูยอดวิวหลังบ้านบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะมีอารมณ์ที่แบบเอ๊ะ ทำไมยอดวิวได้แค่นี้หรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่เนาะ เดี๋ยวคุณแม่ก็คือจะมาแชร์ให้ว่าทำยังไงเนาะที่จะให้คงสภาพอารมณ์ให้อยู่ได้แบบ เอ่อเหมือนพลังบวกที่แบบเออมีกำลังใจที่จะทำมันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็คือจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ติดตามช่อง YouTube Kamerr inter เพื่อนๆก็จะได้เครื่องมือในการทำมาหากินกลับไปนั่นเองเนาะแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะช่อง YouTube ของแม่มันจะมีทั้ง ปลูกผักมันจะมีทั้งทำขนมเค้กโน่นนี่นั่นมันจะมีทั้งไปเก็บผลไม้ มันเยอะแยะไปหมดเลยขแม่ก็เลยจับทางตัวเองได้ว่าเออขแม่มันเป็นเป็ดอะ เป็ดคืออะไรคือ อ่ามันเป็นช่องจับฉ่ายที่แบบทำหลายอย่างรวมไว้ในช่องเดียวกันเนาะ แล้วก็ที่ขแม่ทำหลายอย่างเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเนาะ คือหน้าร้อนที่แบบอากาศดีๆอ่ะ ขแมก็อยากแบบพาเพื่อนๆไปเก็บผลไม้ พาเพื่อนๆไปเก็บของป่าที่แบบเออบรรยากาศที่เมืองไทยมันหาไม่ได้ ขแมก็คืออยากแชร์อะไรที่ขแมได้รับ มันคือความสุขอย่างหนึ่งนะ แล้วก็เอ๊ะทำไมขแมต้องมาปลูกผัก กินเองอะไรอย่างนี้ ทำไมมันต้องมาโชว์ในช่อง YouTube ด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นชีวิตของขแมจริง เนาะ ขแมปลูกผักกินเอง สาเหตุที่เริ่มปลูกผักเนาะ เพราะว่า ผักไทยในเมืองนอกอะนอกจากแพงแล้ว คือบางอย่างอะเรามีเงินนะ แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้ ถึงหาซื้อได้เนาะ มันสภาพที่มาถึงเราอะมันไม่สดเลยนะ อันนี้คือเอ่อพอขแมเริ่มต้นปลูกผักกินเอง คือมันเป็นความสุขด้วยความสนุกด้วยที่แบบ อยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ติดตาม หรือได้มาเห็นคลิปของขแมเนาะ เขาได้มีผักสดปลอดสารกิน ผักของขแมเป็นระบบ Aquaponics ซึ่งขแมก็จะบอกว่า สารอาหารเนาะหรือว่าปุ๋ยมาจากมูลของน้องปลาอย่างเดียว อันนี้ก็เป็น สาเหตุว่าเออขแมมีปลูกผักในช่องของตัวเองด้วย แล้วก็เอ๊ะขแม ชอบทำขนม สาเหตุที่ตัวเองชอบทำขนม เพราะว่าตัวเองชอบกิน เออชอบกินขนมด้วย แล้วก็เอ่อชอบที่จะปรับรสชาติให้มันเอ่อเข้ากับเราด้วย เพราะว่าขนมฝรั่งมันไม่ถูกปากคนไทย หลายคนก็จะบ่นเป็นเสียงเดียวกัน รวมถึงขแมด้วยนะ ขแมก็คือเอ่อทำขนมที่รสชาติตัวเองชอบ แล้วก็ ในตอนที่อาขแมทำงานร้านอาหารไทย ในคลิปนี้เราจะมาแบบเมาท์มอยนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่ง เบื่อขแมเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆจะได้อะไรกลับไปนะ สัญญา ในตอนที่อาขแม ทำงานร้านอาหารไทยเนาะ หกปีเจ็ดปีคือตัวเองชอบกินขนม แต่ว่าคือมันไม่มีเวลาเนาะ ทำงานเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอาตีประมาณนี้ เพราะว่าแม่ทำงานอยู่ในครัวเนาะ แล้วก็คือมันได้เงินมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าเอ๊ะความสุขเรามันอยู่ไหน เอออะไรเงี้ย มันก็ต้องพอเราตั้งคำถามให้กับตัวเอง ทางมันก็เลยเริ่มมาเนาะ ทางมันก็เลยเริ่มพาส่งมาที่แบบมาหาพี่ไมเคิล เออ เดี๋ยวค่อยๆเล่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว แล้วก็คลิปนี้อาจจะเอ่อเมาท์มอยอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรมาก แต่เนาะแม่ก็คือจะ มาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมี playlist เพิ่มขึ้นมาในช่องหลักของขแมเนาะเพราะว่าอย่างหน้าหนาวอะไรเงี้ยขแมคือทำอะไรไม่ได้เยอะก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปทำขนมทีเนี้ยเนาะถ้าขนมมารัวๆเยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆ เอ่อขแมก็จะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนหมดนะเนาะแล้วก็ก็จะเห็นคอมเมนต์คือแบบพี่ขแมพาไปเก็บผลไม้หน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบหน้าหนาวไม่มีผลไม้นะจ๊ะผลไม้จะมาแค่ช่วงหน้าร้อนสั้นๆเนาะขแมก็เลยช่อง YouTube ของขแมคือมันเป็นตัวตนของขแมจริงๆที่ไม่สามารถ ทำอย่างเดียวรัวเรื่องเดียวไปได้ตลอดแต่ ใครจำได้บ้างคลิปต้นๆช่วงแรกๆของขแมทำเกี่ยวกับอะไรระหว่างแกะสลักทำขนมหรือพาไปเก็บผลไม้ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ขแมเริ่มต้นช่องด้วยการแกะสลักเนาะ แต่ทีนี้ขแมไม่สามารถรัวแกะสลักอย่างเดียวไปได้มันก็เลยมี เรื่องอื่นปนเข้ามาสรุปสุดท้ายแล้วช่องของขแมก็คือเป็นแบบเป็ดๆรวมหลายอย่างมาไว้ในช่องเดียวกันแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราทำไปด้วยสนุกไปด้วยเนาะอันนี้ก็จะมาแชร์เนาะว่าเอ๊ะเวลาเราทำ YouTube เนาะมันจะมีช่องที่แบบจำเพาะเจาะจงหรือว่าเฉพาะทางแบบนั้นอ่ะเขาจะโตไวเนาะแต่ว่าถ้าในเวนั้นอ่ะมันไม่ใช่เราเนาะเราก็มาทำในเวที่เราเลือกที่จะสนุกไปด้วยสุขไปด้วยในเดี๋ยวนั้นเลยเนาะเวลาที่อาแม่ทำคลิปเนาะแม่ก็จะนึก เสมอนึกก่อนเนาะว่าเอ๊ะ คลิปที่แม่ส่งออกไปอ่ะผู้ชมหรือว่าคนดูเขาจะสนุกไปด้วยกับแมวไหมเขาจะได้อะไรกลับไปไหมอันนี้จะเป็นโจทย์ที่แม่ตั้งให้กับตัวเองตลอดเนาะก็ ประมาณนี้เนาะสรุปช่องของขแมก็คือจะมีอยู่แค่สามแนวแค่นั้นถึงขแมจะเป็นเป็ด เป็ดเป็ดกาบกาบนะขแมก็คือเอ่อก็จะมีหลักๆอยู่ก็คือเอ่อคลิปของขแมก็จะมีสนุกไปด้วยเนาะแล้วก็มีความสุขไปด้วยที่ตัวเองได้ทำแล้วก็ได้แชร์สิ่งดีๆซึ่ง การแชร์สิ่งดีๆมันเป็นการขยายเนาะขยายความสุขส่งต่อให้กับผู้อื่นที่เขาแบบ เขาไม่ได้ได้มาอยู่ในบรรยากาศของขแมคือแบบ หลายๆคลิปที่ขแมทำไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเอ่ยเนาะถอนมันฝรั่งสีม่วง พาไปเก็บผลไม้เนาะทุกคนเออไม่ใช่ทุกคนหลายคนจะส่งข้อความมาขแม คืออยากได้กิ่งพันธุ์ขแมอยากซื้อผลไม้สตรอเบอรี่หน่อยอยากซื้อ อ่าอะไรนะ <laughs> ลูกแพรแอปเปิลสตรอเบอรี่เยอะมาก คือขแมอ่ะ ไม่รู้เนาะ แม่แค่ส่งอารมณ์ความสนุกออกไป แต่ว่าคือ มันทำให้อ่าคนดูหรือว่าเพื่อนๆเนาะอยาก อยากมาอยู่ในจุดที่แม่เป็นหรือว่าที่แม่อยู่แต่ว่าบางอย่างที่แม่ไม่สามารถขายผลไม้ให้ได้ไม่สามารถขายกิ่งพันธุ์ให้ได้แต่สิ่งที่แม่ ให้กับทุกคนได้แม่คือ ให้ความสุขให้ความสนุกไปมันก็เลยช่องของแม่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้คือ แม่ต้องขยายเนาะอันที่สามที่แม่ต้องมีเพิ่มขึ้นมาก็คือการขยายความสุขให้กับคนดูขยายความสุขสุขภาพดีให้กับ เพื่อนๆทางฝั่งอังกฤษที่มาเห็นคลิปแม่อยากซื้อต้นชะพลูอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า มันหาซื้อยากมันไม่สดอะไรอย่างนี้แม่มีความสุขที่ได้ส่งผัก ปลอดสารให้กับทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้เนาะเพื่อนๆที่มาดูหรือว่าดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆจะได้เครื่องมือกลับไปนั่นก็คือเอ่อมันจะมีอีก playlist หนึ่งที่แม่จะเพิ่มมาก็คือเอ่อ playlist เกี่ยวกับสอนทำ YouTube นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยๆมาแชร์ how to ให้เนาะแต่ว่าเอ่อ how to อ่ะเพื่อนๆสามารถดูจากช่องไหนก็ได้แต่เนาะความสุขหรือว่าความสนุกมันจะรวมอยู่ในช่องของ Kamerr inter คนเดียวเนาะเพราะว่าแม่ก็คือตั้งใจทำให้กับเพื่อนๆที่ติดตามแม่เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ในคลิปคลิปหนึ่งที่แม่ทำเนาะ นอกจากแม่เปิดสร้างรายได้ใน YouTube แล้วแม่เปิดสร้างรายได้ในเพจแล้วเนาะมันมีช่องทางอีกหลากหลายช่องทางนะอ่ายกตัวอย่างอ่า Blockdit ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนแชร์เนาะแล้วก็พันทิปก็จะเป็นแชร์พวกกระทู้อะไรอย่างนี้ Cookpad Instagram หรือว่า TikTok เนาะที่ ยูทูบเบอร์สามารถไปโตหรือว่าสร้างรายได้ที่แพลตฟอร์ม <laughs> แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มอื่นเยอะแยะมากมายซึ่งแบบหลายๆท่านไม่รู้แล้วก็หลายๆท่านคือเขาไปโตหลากหลายแพลตฟอร์มมากมายที่แบบมันเยอะกว่าที่แม่รู้หรือว่ามันเยอะกว่าที่ ยังไงดีอะคือมันเยอะอะมันเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยมาแชร์แล้วกันเนาะมาถึงตรงนี้เนาะแม่ก็คือมีของขวัญพิเศษมอบให้ สำหรับผู้ติดตามแม่นอกจากจะได้เอาเมนูสร้างอาชีพแล้วเมนูทำกินเองง่ายๆแล้วหรือว่าชีวิตสนุกๆที่พาไปเก็บผลไม้แล้วอ่าแม่ก็คือ กำลังจะเปิดคลาสโตเพจโต YouTube สร้างรายได้หลายแพลตฟอร์มคือคลิปคลิปเดียวเนาะเราจะ เอาไปสร้างรายได้ใน YouTube เราจะเอาไปสร้างรายได้ในเพจรวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆนะ ทีนี้เนาะเพื่อนๆสามารถทักสอบถามรายละเอียดมาได้เนาะเพราะว่าในคลาส จะไม่ใช่แค่ how to เพราะว่า how to คุณหาเรียนจากที่ไหนก็ได้ แต่ว่าคือในคลาสจะมีกลุ่ม Mastermind ที่ ช่วยเหลือกันเนาะไม่ว่าจะเป็นจากแม่เองหรือว่าจากเพื่อนๆในคลาสที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะมาแชร์ไอเดีย เขาจะมาช่วยกันสนับสนุนคุณให้ช่องคุณโต ให้เพจคุณโต ทักสอบถามมาได้ที่เพจ YouTube สร้างรายได้กับแม่แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้เครื่องมือจับปลาฟรีเนาะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแม่ด้วย ก็จะมีอีก playlist หนึ่งสำหรับสอนทำ YouTube แบบฟรีๆเนาะ ฝากกดติดตามไว้ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ บาย.